มีหลายๆคนเนี่ยถามนะคะว่าวันนี้ถ้าเกิดจะเริ่มทำธุรกิจ Amway เนี่ยจะต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ Amway เนี่ยก็จะมีสูตร หนึ่ง เอ็ม บวก สาม เอส นะคะ ซึ่งจะเป็นสูตรที่นักธุรกิจทุกคนนะคะ ทั้งที่เพิ่งเริ่มเข้ามาหรือที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะทำเหมือนๆกันนะคะนะคะ M แรกเนี่ยก็คือเรื่องของการเรียนรู้ค่ะนะคะ เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ เราไม่สามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้จากสิ่งที่เราไม่รู้ วันนี้เราเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงปริญญาตรีเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ปี ถึงจะออกไปหางานทำแล้วมีรายได้ใช่ไหมคะ เราก็ยังต้องใช้เวลาเลย แต่วันนี้นะคะ การสร้างธุรกิจของเราเองเหมือนกันค่ะ เราก็ต้องอาศัยการมีความรู้นะคะ ว่าเราควรจะต้องสร้างธุรกิจไปอย่างไรนะคะ ซึ่งระบบการเรียนรู้ใน Amway เนี่ยก็มีเป็นระบบจัดระบบไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของบริษัทที่เราสามารถเข้าไปอบรมเวิร์กช็อปได้กับบริษัทโดยตรงตามคอร์สที่บริษัทจัดไว้ หรือเราจะเข้ามาเรียนออนไลน์จาก Amway Studio เอ บี โอ ซึ่งเราสามารถเรียนรู้หรือค้นหานะคะ ได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็สองก็คือเป็นงานระบบนะคะที่ upline หรือว่าผู้แนะนำเนี่ยนะคะ ได้ชวนเข้ามานะคะ เขาก็จัดระบบไว้นะคะ อย่างเช่น house meeting นะคะ อย่างเช่นการเรียนรู้ในระบบ Zoom การเรียนรู้ในงานแคมป์ต่างๆ ก็เป็นการเรียนรู้ในอีกช่องทางหนึ่ง ซึ่งสำคัญมากๆที่เราจะต้องนำตัวของเราเนี่ยเข้าไปเรียนรู้ให้เข้าใจ แล้วก็สามก็คือเราสามารถเรียนรู้ด้วยด้วยตัวเองนะคะ ตามโซเชียลต่างๆนะคะ นอกจาก Studio เอ บี โอ แล้วเนี่ยก็มีช่องทาง YouTube นะคะ ที่จะเป็นลิงก์นะคะของผู้สำเร็จต่างๆนะคะ ที่ทางบริษัทเนี่ยนะคะนำมาลงไว้นะคะ นี่ก็คือเบื้องต้นของการเรียนรู้ต่างๆ ต่อไปมาดูที่ S ที่หนึ่งนะคะ S ที่หนึ่งก็คือ selling ค่ะ selling เนี่ยถ้าแปลตามตัวมันก็คือการขายถูกไหมคะ การขายในธุรกิจ Amway แตกต่างนะคะ เพราะเป็นการที่เราเนี่ยนะคะจะต้องใช้สินค้าก่อน เมื่อเรารู้สึกว่าเราใช้สินค้าแล้วประทับใจ เราสามารถแชร์เรื่องนี้นะคะ ให้กับคนที่เรารู้จัก ให้กับคนที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ให้เขาเนี่ยได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าบริษัท Amway เนี่ยนะคะ มีหน้าที่ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกมาเพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้แล้วก็ให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะ ดังนั้นเราใช้นะคะ เรารู้สึกดีก็สามารถแชร์ต่อเหมือนวันนี้เราไปดูหนังเรื่องนึงดีมากๆเลยนะคะ สนุกเราก็ชวนเพื่อนค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะนะคะ แต่วันนี้ถ้าเกิดเราใช้สินค้านะคะ แล้วเราชวนเพื่อนมาใช้ เขาก็ใช้สินค้านี้อยู่แล้ว แค่เขาเปลี่ยนมานะคะ เขาก็จะกลายมาเป็นลูกค้าอยู่ในเครือข่ายเรานะคะ เราก็จะสามารถสร้างธุรกิจอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ต่อไป S ที่สองค่ะ S ที่สองก็คือการสปอนเซอร์นะคะ การสปอนเซอร์เนี่ยนะคะ ในทางธุรกิจเนี่ยนะคะ เรียกว่าการเปิดโอกาสค่ะ หนึ่งก็คือเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพนะคะ สอง เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยนะคะ ได้เห็นโอกาส ทางธุรกิจค่ะ ที่มาของเงินนะคะ ที่มาของรายได้นะ วันนี้เงินมากไม่สำคัญเท่ากับวันนี้เงินมาจากแหล่งที่มาไหนค่ะ ถ้าเงินมาจากแหล่งที่มาที่ต้องเอาตัวเราเอาเวลาเราไปแลก แล้ววันที่เราหมดแรงเนี่ยนะคะ เงินช่องนั้นอ่ะไม่สามารถเข้ามาให้เราได้ในวันที่เราไม่สามารถทำงานได้เนี่ยนะคะ ช่องนี้ถือว่ามีความเสี่ยงและก็อันตรายมากนะคะ แต่ amway ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่เป็นโอกาสให้เราเนี่ยสร้างความสำเร็จได้ในระยะเวลาที่เราสามารถกำหนดได้ค่ะ และเมื่อวันที่เราหมดแรงไม่สามารถทำงานได้เนี่ยระบบที่เราจัดเซตไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะจ่ายเงินให้กับเรานะคะ เงินจากระบบก็จะยังไหลเข้ามาค่ะ ต่อไป S ที่สามนะคะ ก็คือการ Service แปลตามตัวว่าการบริการนะ แต่ในทางธุรกิจ amway ค่ะ คือการสนับสนุนนะคะ ช่วยเหลือให้กับบุคคลที่เราชวนมาเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จในธุรกิจ ทำธุรกิจเป็นเราเนี่ยเป็นผู้เปิดโอกาสให้คนเข้ามา ไม่ใช่แค่หาคนเข้ามาต่อมาต่อกันให้เยอะๆนะคะ แต่หาคนเนี่ยนะคะ เข้ามาเพื่อให้เขาเนี่ยได้สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเขาได้นะคะ ถ้าเราช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ เราก็จะประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน ให้เราเนี่ยนะช่วยเหลือกันให้แต่ละคนนะคะ ต่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีได้นะคะ วันนี้บริษัท amway ก็เลยมีความมั่นคงนะคะ เติบโตในประเทศไทยเนี่ยนะคะ เข้าปีที่ สามสิบเจ็ด และอยู่ยาวนานในโลกนี้นะคะ เกือบ เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ โดยบริษัท amway นะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตนะ โดยยึดหลักสองข้อค่ะ ก็คือผลิตสินค้าที่ดีที่สุดนะคะ เท่าที่นวัตกรรมณตอนนั้นจะสามารถทำได้ จนทำให้สินค้า amway เนี่ยนะคะ เป็นแบรนด์เดียวที่ได้รับมาตรฐาน ห้า ปอ ก็คือมีประโยชน์ ประหยัด มีประสิทธิภาพ แล้วก็ปลอดภัยกับผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญคือรับประกันความพอใจค่ะ ไม่พอใจสินค้าสามารถคืนเงินได้และรับเงินคืนเต็มจำนวน และข้อสองก็คือเรื่องของแผนการตลาดนะคะ amway จะจ่ายเงินไปตามคนที่ทำงานจริงๆ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบค่ะ วันนี้นะคะ คุณอาจจะมาทีหลังค่ะ แต่ถ้าคุณทำงานธุรกิจของคุณเติบโตเยอะกว่าคนที่ชวน คุณก็จะได้โบนัสปันผลเนี่ยมากกว่าคนที่ชวนเสมอค่ะ และบริษัท amway เนี่ยนะคะทำงานบนพื้นฐานของการมีจรรยาบรรณค่ะ วันนี้นักธุรกิจ amway นะคะ ก็จะมีกฎจรรยาบรรณนะคะ ในการทำธุรกิจก็คือเป็นขายสินค้าเงินสดค่ะ ไม่ลดราคา ไม่โชว์สินค้า ไม่สต็อกสินค้านะคะ และก็ไม่ขายข้ามสายงานค่ะ บริษัท amway ก็เลยกลายเป็นบริษัทที่เป็นต้นแบบของธุรกิจขายตรงนะคะ แล้วก็มียอดขายเนี่ยเติบโตเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย เปลี่ยนแปลงผู้ทำธุรกิจมากมายนะคะ วันนี้ เราจากที่เราจะเห็นนะคะว่ามีผู้สำเร็จมากมายที่เข้ามาทำธุรกิจ Amway และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ค่ะ วันนี้ Amway ก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งนะคะสำหรับทุกคนลองเปิดโอกาสทำความเข้าใจมาศึกษานะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ทำธุรกิจ Amway เราไม่สร้างเครือข่ายผู้บริโภคค่ะ คนอื่นเขาก็สร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะคะ วันนี้คนในครอบครัวเราถึงไม่ซื้อยาสีฟันกับเรา ไม่ซื้อสบู่กับเรา เขาก็ต้องไปซื้อสบู่กับคนอื่นค่ะ วันนี้นะคะ แค่เราเข้าใจเรื่องนี้นะคะ แล้วเรานำเรื่องนี้ไปบอกต่อ เราก็จะสามารถมีโอกาสในการเป็นสร้างธุรกิจเครือข่ายผู้อุปโภคบริโภครายใหญ่ได้เช่นกันค่ะนำเงินรายจ่ายนะคะ ที่ต้องจ่ายตลอดชีวิตเนี่ยกลับมาเป็นรายได้ ให้คืนกลับมาเป็นรายได้ตลอดชีวิตนะคะ